สำหรับน้องม สี่ นะครับ โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ที่ดีมาก แล้วก็วัด concept ได้ดีเลยในการสอบปลายภาค จริงๆเพื่อแผ่สำหรับม ห้า ม หก ด้วยนะครับ ก็เขาบอกว่าจงหาค่าของ x กำลังสองลบค่าสัมบูรณ์ของ x ลบหกเท่ากับศูนย์นะครับ เอ่อ อย่างนี้น้องๆ เราต้องยึด concept ของค่าสัมบูรณ์ให้ดี ก็คือ ยึดย้อนกลับไปที่ค่าสัมบูรณ์ก่อนนิยาม เขาบอกว่าค่าสัมบูรณ์นะครับ ถ้ามันถอดได้ตัวเดิม สมมุติว่าน้องคิดดิ ค่าสมบูรณ์ของห้าถอดได้ห้า ค่าสัมบูรณ์ของเจ็ดถอดได้เจ็ด ถ้ามันถอดได้ตัวเดิม แปลว่าข้างในเนี่ยต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ แต่ถ้ามันถอดได้ลบข้างใน แปลว่าข้างในจะต้องติดลบ เช่น ถ้าข้างในเป็นลบห้า ถอดได้ลบลบห้า เห็นปะก็จะได้ห้า ข้างในเป็นลบเจ็ดถอดได้ลบลบเจ็ดก็คือเจ็ด เพราะฉะนั้นแปลว่าต่อไปเนี้ยน้องๆต้องรู้แล้วว่าขึ้นอยู่กับข้างใน ถ้าข้างในเป็นบวก โอเคได้ตัวเดิม ข้างในติดลบจะได้ลบของข้างในนะครับ อ้าวแล้วข้อนี้ล่ะ เราจะทำยังไง เราก็เลยจะต้องโน้ตออกมาว่า แบ่งเป็นสองกรณี กรณีแรกก็คือ อ๋อ ถ้างั้น ถ้าข้างในเป็นบวกล่ะ จะได้ยังไง เวลาถอดก็จะได้ตัวเดิม สิ่งที่ได้ก็คือ x กำลังสองลบ x ลบหกเท่ากับศูนย์ ตัวเดิมก็คือ x ก็ x เลยครับ กับอีกเคสหนึ่งกับอีกเคสหนึ่งก็คือ ถ้าข้างในเป็นติดลบครับ โอ้โห พี่ป๊อปตีใหญ่ไป นี่ ถ้าข้างในเป็นติดลบนะครับ เวลาถอดจะได้ลบข้างใน เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูจะได้ก็คือ x กำลังสองลบด้วยลบ x นี่ถอดได้ลบ ถอดได้ลบข้างใน แล้วมันมีลบลบ x ก็จะกลายเป็นบวก x ครับ นะ แล้วก็ลบหกเท่ากับศูนย์ครับผม หนูก็แยก factor ปกติ ตัวนี้ก็จะได้ x ลบสาม x บวกสองเท่ากับศูนย์ครับ ก็จะได้ x เป็นสามหรือลบสองครับ อันนี้ก็จะเป็น x บวกสาม x ลบสองเท่ากับศูนย์จะได้ x เป็นลบสามหรือสอง แต่น้องๆ ตรงนี้ต้องระวังมาก เพราะว่า you note ไว้แล้วนี่ไง ว่า x ต้องเป็นบวกครับ พอ x เป็นบวกปุ๊บ you จะต้องเลือกได้แค่ค่าบวกค่าเดียวคือสาม โดยที่ลบสองเราจะต้องตัด เพราะว่าเรามีสมมุติฐานที่ชัดเจนมากว่า x เนี่ยจะต้องเป็นบวก เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาแค่เลขที่เป็นบวกอย่างเดียว ก็คือสามครับ ส่วนอีกเคสหนึ่งนะครับ อีกเคสหนึ่งก็คือเราบอกว่า x เป็นติดลบ x เป็นติดลบคำตอบเราก็ต้องตอบติดลบก็คือลบสาม ส่วนเจ้าสองก็จะถูกตัดทิ้งไป ดังนั้นสำหรับโจทย์ข้อนี้ก็จะตอบสองคำตอบก็คือสามแล้วก็ลบสามครับ ประมาณนี้ โอเคนะ แล้วมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ